To get armor.
เหมือนกัน
มีคนเชียร์ให้เติม นะเจ้าบิ๊ก
Chip terminal. Engaging the enemies. Enemy down.
เจ้าพงเชียร์ให้เติม เฮ้ย มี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 รอยเท้ามีรอยเท้า
โอ้วันนี้มีตำรวจ
ไปจัดการมันก่อน
รอยเท้ารอยเท้าเอาเลย
เออ รถมารถมาข้างหลัง
วันก่อนเลย
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังมาข้างหลังมายิงเลยกัดยิงเลยกัดยิงเลยกัดยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย ยิงเลย ยิงเลย อุ๊ยอุ๊ยมันไปแล้ว มันไปได้
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเอากัดเลยกัดเลย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
Airdrop has been delivered.
ตายแล้วสองตัว
บอกแล้วอย่ามาเบียดพวกฉัน สูหน้าหน้า
โดนผมจัดไปสองตัว
แน่นอนเลยมันต้องงั้นแหละมีคนมีคน
ไปลุยไปลุยไหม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 
นั่นนั่นนั่น ผมเยอะนะเอาเปล่าเยอะเออแอบแอร์สไตล์อะ
เดี๋ยวไปหา airdrop ก่อน
เอา
มีใครลงไหมนั่นมีเบอร์สี่ลง
ไอ้นู้นลงแล้วนู่น นู่นวิ่ง้
โอ ยดอก โอ้ยมีคนเก็บแล้ว
ระวังนะระวังนะ
ไปลุยเลย ไปลุยเลยเตรียมพร้อม
ไปช่วย เยอะอยู่นะ
เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ขับรถป่วนมันก่อน
เอาน็อกแล้วเอายิงเลยนั่นแหละมามาตามไปแล้วยิงซ้ำเลย
ขับรถป่วนกัน
เออขับรถป่วนก็ได้ระวังระวังข้างหน้าข้างหน้า
Airdrop has been delivered.
สวยข้างหน้ามีอีก
Friendly canine unit incoming.
มีไหม มันเห็นมันคานอยู่นี่
น่าจะใช่อะพี่ยังไง
อ่าไอ้ยะสุดยอด
สองตัว
ตีข้างใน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 ในบ้านในบ้าน
สองตัวสองตัวข้างใน
Half of the teams are
อุ๊ยมันวางป้อม
เรียบร้อย ตายแล้วตายแล้ว
The revived flight will arrive
ไม่รอด
ตัวไหนวางป้อมวะ
in one
ไปยัง ไปยัง อยู่ไหนวะ
แล้วนะแล้วใช่ไหมหมดละ
ไปใส่ล่ะ
หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้วพี่
ระวังมันแค้นนะ
เอ้ยอีกสองตัวอีกสองตัว
นะ มีมีข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังเลยใช่ไหม
อืมเนินเขา
หมาไล่แล้วมันวิ่งกลับมา
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอยู่อันนี้ตรงหมู่บ้านอะพี่
อยู่ในอยู่ในการยาง
โอ้ อยู่บ้านนู้นอยู่บ้านนู้น
อยู่ในการยาง
อยู่ทางนี้
นี่ไงนี่ไง
การยางแห่งประเทศไทย
จะบอดยิงกันนะพี่
บอทเหรอ
Canine unit incoming.
บอทหรือคน
ใช่ใช่ บอดกันยิง
Chip terminal is almost ready.
กันสองตัว
ก็ทำไมยิงไม่ออกเอ้าเปลี่ยนมีดอยู่
เออใคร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 
เฮ้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
กองฝั่งขวาพี่กองฝั่งขวา เกือบแล้ว
เฮ้ย
อย่าลงอย่าเพิ่งลง
ระวังนะระวังนะ
เอ้ยเอ้ยลงลงลงก่อนเลย
เฮ้ย
มันจะยิงรถนั่นแล้วไม่ลง
ลงก่อนเลย
<laughs> นั่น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 
เอาก่อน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  คนข้างบนนั่นมีข้างบนนั่น มี
Airdrop has been delivered.
ค่อยๆไปเลยครับทีนี้ เข้าเข้าเข้าค่อยๆไปเฮ้ยมันยิง
เออ
มีมี
เจ้ว่ะเฮ้ย
มันยิงสไนด์วะ
ยิงสไนเจ้
ไม่ไม่ใช่
ตายแล้วฉัน
ตัวไหนตัวไหน
Give up. You can still return to the battle.
แถวบ้านแถวบ้าน
น่าจะอยู่บ้าน
ดูไปทันแล้วไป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 
เฮ้ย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 
อ้าว เกือบแล้วไม่ล่ะ
เจ้เจ้เจ้
โอเค
ฟังเตี้ย
Friendly canine unit incoming.
อุ้ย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 มันยิงฉันตรงไหนวะ
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เห็นไหม มันมี sniper ยิงอยู่
เดี๋ยว
ลูกกระสุนก็หมดแล้วนี่
โอ้ทิ้งระเบิดเลยมัน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจ้ตัวนี้เลยที่มันฆ่าผมนี่
ไง เออเออ มาแล้วตัวนึง
The safe
ตีมาแล้วนะ
จนได้จนได้
อ่า
ระวังระวังหลังด้วยนะพี่ระวังหลัง
โอเค
เอามันโยนหมามาเหมือนกัน
ระวังซ้ายเนินเขาด้วยนะพี่
โอเคโอเค หมามามันปล่อยหมามาแล้ว
มา
เว้ยโอกาสเราวงอยู่ที่เรา
เดี๋ยวรอมันมาแล้วก็กาดเลย
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ต้องขยับไปไหนมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
พอมันวิ่งมาแล้วเราก็จ้าเอ๋มานะ
ใช่ใช่ เนี่ยคนละมุมไปเลย มันงงแน่นอนเดี๋ยว
จ้าเอ๋
คนละมุมไปเลยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยพอดีเป๊ะเลย
นั่นไงต้นไม้นั่นไง
นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอ่าเห็นแล้ว
ตรงหลังหิน ที่
แปด
ร้อยเจ็ด
แปดลบสี่ ไปแปดลบสามเหลือห้า
เล่นสแกนใช่ไหมเนี่ย
Chip terminal is almost
น่าจะ สองทีม
มันมันมาฝั่งขวา
ready.
ให้มันยิงกันก่อน
หมามาแล้วมันเทิร์นหมามาแล้ว
ก็โยนหมา
ให้มันให้มันยิงกันก่อนให้มันยิงกันก่อน
โยนหมาแล้ว
นั่นไงมันอ้อมมาฝั่งขวาระวังขวาด้วยระวังขวาด้วยมันอ้อมมาฝั่งขวา
แหมฉลาด F U F U F U เดี๋ยวเดี๋ยว
The safe zone is collapsing. Friendly canine unit incoming.
ปล่อยกับมีหมาคือกันเด้อ
เอาเลยไหม
<laughs>
เอาไง
Only two teams left,
เหลือสองทีม แล้ว
getting close to victory.
เอาเลยพี่นั่นไงสองตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งขวา
โหมันวางป้อมว่ะ
โอ้ยมันวางป้อมมันวางป้อมระวังระวัง
อุ้ยปั๊ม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  สวย โอ้
โอ้ยทำไมเยอะจังวะ <laughs>
อุ้ย เออ
ยิง
น็อกไป
เออ
ไม่ถูกเลยไหม
ตัวหนึ่ง
ยิงไม่ถูกเลย